การหาน้ำหนักเสาเราต้องรู้จัก หน้าหน้าตัดเสาแล้วก็น้ำหนักคอนกรีตนะเพื่อหา น้ำหนักเสาต่อเมตร ส่วนน้ำหนักเสาจริงๆเราจะเอาน้ำหนักเสาต่อเมตรก็คือค่าที่ได้จากตรงนี้ มาคูณความยาว อย่างเช่น สมมติเสา เสามีหน้าตัด ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ นะ เก้าสิบจุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ อันนี้ คูณด้วยน้ำหนักคอนกรีตน้ำหนักคอนกรีตคือเท่าไหร่ สองพันสี่ร้อย ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ คูณ สองพันสี่ร้อย เท่ากับ สามร้อยแปดสิบสี่ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัมต่อเมตร ถ้าเราอยากรู้เราก็ไปสามารถคูณกับความยาวเสาได้เลยสมมติถ้าเสาเรายาว สองจุดแปด หรือยาวเท่าไหร่ก็คูณตามนั้นแต่อันนี้สมมติให้มันเป็นยาวสามเมตรก็ สามร้อย แปดสิบสี่ คูณ สาม ก็คือ น้ำหนักเสาต่อเมตรคูณความยาว ก็จะเท่ากับ คูณ สาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ต่อต้นนะครับ กิโลกรัมต่อหนึ่งต้นถ้ามันมีหลายต้นก็คูณจำนวนลงไป